ก็สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้มาอยู่กับ รถลากนะครับคันนี้น่าจะเอาไปลากรถรุ่น B หรืออเนกประสงค์นะครับแต่จุดประสงค์ก็คือเอารถ B 24 แรงขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคันนี้กว้างที่180ครับยาวที่3เมตร80คอกสูงที่80เซนนะครับ คันนี้ก็ ลูกค้าจุดประสงค์จะเอาไปลากรถ B นะครับตอนนี้ก็เป็นเหล็กรางน้ำ4นิ้วครับ ล้อจะพ้นข้างนิดนึงเพราะว่าตัว body มัน180นะครับล้อจะออกข้างละประมาณ30เซนนะครับ อันนี้ก็ได้ยางเป็นกระทะขอบ17นะครับยางเป็น265 60 17นะครับเป็นกระทะขอบ17นะครับ ก็มีบันไดขึ้นนะครับมีบันไดขึ้นคันนี้ในราคาที่ 50,000 บาทถ้วนๆนะครับ ท่านใดที่สั่งแล้วยังไม่ได้ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับก็เป็นคิวต่อไปแล้วนะครับ พอดีจังหวะนี้เราก็ จะเร่งงานให้ออกแต่บังเอิญว่าทางหน้าบ้านเขามาทำ ท่อน้ำ ไฟก็ดับอีกวันนี้นะครับได้ส่งลูกค้ากลางคืนเลยมืดๆนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นเหล็กกล่อง2นะครับกล่อง2เมื่อก่อนเราจะใช้เป็นเหล็กราง3มันจะดูถึกไป นะครับเหล็กราง3จะดูใหญ่เกินไปแต่ใช้กล่อง2นี่ก็ดู น่ารักดีนะครับ นี่ก็ยาวที่3เมตร8นะ จริงบรรทุกได้ที่5ตันเลยนะครับคันนี้นะครับ ใส่ของนี่ได้ถึง5ตันนะ แต่จริงๆก็ใส่สัก ประมาณนี้ฮะ4ตัน5ตันใส่ได้ครับ ตัวนี้เราใช้เป็นดุมรถล้อหน้ารถกระบะนะครับเรามา ใส่กับ ดึงใส่กับเหล็กเป็นทำเป็นเพลานะครับ ตัวนี้ก็ชุดนี้ก็เป็นเหล็กรางน้ำ4นิ้วนะครับ มีหัวอัดจระบีให้ตัวนี้สามารถ จริงๆตัวนี้เราทำมาตรฐานเลยไม่ว่าเล็กไว้สั้นไว้ยาวนะฮะเราทำที่ ความยาวที่ ถึงจุดนี้นะฮะ180เซนนะครับ นะฮะ อาจจะเอาไว้ใส่ของนะครับอาจจะไปทำแปลง เป็นที่เก็บของอะไรก็ได้นะครับหรือทำเป็นที่นั่งเล่นก็ได้นะครับเอาอะไรมาปูสำหรับ ผู้ที่อยากดัดแปลงนะครับถ้าไม่อยากดัดแปลงก็ประมาณนี้ครับ ช่องระหว่างตรงนี้ดูเหมือนห่างนะครับแต่ประมาณ70เซนนะครับรถ B24 ขึ้นก็เหยียบขอบพอดีนะครับ จริงๆเราก็อยากจะเอาเข้ากว่านี้แต่พอดูแล้วมันไม่สวยนะครับ ถ้าเมตร70นี่ก็จะพอดีแต่ว่าพอเราเอาใส่ตรงนี้นะครับ ชิดขอบนี่มันจะดูสวยนะครับ นะฮะ ก็เลยมาวัดดูรถรุ่น B ก็ข้างในก็ประมาณ70เซนนะครับก็ประมาณนี้ครับขึ้นได้ครับขึ้นได้ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าคันนี้ก็ไปส่งที่อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะครับ จังหวัดขอนแก่น ก็ ยังไงก็ใครที่สนใจก็โทรติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยครับ 083 338 3507 083 338 3507 นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับกำลังทำให้นะครับ แล้วก็อยากขายครับอยากด่วนให้ลูกค้าทุกคนแล้วครับ ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ แล้วคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับไปเจอกันที่บ้านลูกค้าครับ สวัสดีครับ